สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเด้อ วันนี้บ๊อบบี้สิมาเฮ็ดเมนูตำกระปุ่นอีกร้านเช้านำมาหอดหน้าเนาะงวดนี้มาหอดหน้า มาหอดหน้าอีกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
จุกมันแย่กดกูจังไงมื้อนี้ตำให้ผู้นี้กินเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดี
จมแต่เช้าผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินน่ะนะ
ตามขบวน
อยากกินตำกระปุ่นมาซุกกะมาเนาะ
อ่า
เอาก็สิมาตำตอนประมาณ3 โมง
เครื่องนวซ้
ทำแซ่บๆไปเลยบ๊อบบี้เด้อ
พ่อบ่นั่งทำนี่
พอได้กิน
ไรเกินบ่
พอทำนี้แล้วพอได้พอได้
เออแบ่งแบบตำเผ็ดตำบ่เผ็ดให้บ๊อบบี้
ฮะ
ตำเผ็ดตำบ่เผ็ดน่ะ
อิหยังตำเพชรตำบ่
แต่ว่าตำตัวเผ็ดให้เด็กตัวบ่เผ็ดให้เด็กน้อยหั่นนะ
เยอะเกิน
เขากินในเบิร์ดซุก
กินได้บ่
อย่าใส่เยอะ
พอไหมเนี่ย
น้ำตาลกินบ่ได้อีก
เยอะไหมหรือน้อย
เยอะ
แค่นี้ไหม
แม่นบ่ เจ้าก็
ไม่ใส่อีก
ตำแล้วก็แบ่งบักพริกแล้วก็ตักให้เขาเจ้าแล้วก็
โอ้ยซุก
ตักบักพริกใส่ทีหลัง
กูยังตามหากินเลย บ่ต้องมา
อีหมูหั่นกินได้นะหมูนะ
เสียงจักพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเช็ดอันนั้น
อีหมูแห้งบ้องแขว
เฮ็ดกระตูบ
<laughs> หมูแห้งแขวบ้องยังสิแสบแล้วหมู
ใส่ดีบ่
เกิดยำเรื่องนั้น
เฮ็ดกระตูบให้งัวยามผล
โอ้ยอ่ะ
นั่งก็นั่งคือหยานกูนี่
นั่งแบบนี้เหมือนเตรียมจะลุกเลย
ำเส้นขอบคุณน้องคนนี้
แซ่บๆแล้วค่ะ
ตาลชิมดิ ชิมเส้นดิ อร่อยไหม
ของกู
ตา
จืด
จืดเหรอ กินเลย มันจืดนั่นแหละอร่อย
ไม่เอา
<laughs> ยังนะ ปรุงปรุงปรุงตามข้าวเดียงดอกเนี่ย
ปรุงแล้วอะค่ะ
เออ
อืม
ปลาแดกเอานัวๆบ่สุก
โดยเอานัวๆบ๊อบบี้โดย
เอาใส่อีก
พอพอ
น้ำตาลไม่ชอบบานเนาะ มันต้องสบายดีดอกซุกมึงหันคนบ่จักควบ
สวัสดีครับพี่น้อง ก็พบกับสองมาซุกคนยินดี
อีหยังมันน่ะบักนาวคือบ่มีน้ำ
บักนาวได้หลายเดี๋ยวนะจังแซ่บ
อีปีเอาแต่บักนาวบ่มีน้ำมา
ผู้ใดมักเปรี้ยวคือข่อยเนี่ย หมูหวานน้ำตาลก็มักเปรี้ยวบ่เออเฮาไปกันได้เนาะ หมูหวาน
ชมด้วย
เออ <laughs> อยู่มันมักหวานผู้เดียวมีแต่ว่าบีมักหวานผู้เดียว
กูจะน่าก็ได้นะกูหักสุกเลย
แม่นบ่บีใส่ได้หลายครับ เปรี้ยวมันจังแซ่บ
ตำทีมซะดอกให้มันเดว
ตามมาทันได้เลยความนะ โอ้น้ำตาล
ใส่เป็นนัวสุก
เปรี้ยวปาก
ของมักบ่เนี่ยอยู่ไทยเขาเจ้าก็ตำจังซี่อยู่บ่
สามเทื่อแหละ
บ่ได้ตำจังซี่บ่เคยกินจักเทื่อเขายำหั้นเด้เขายำอิหยังวะเอิ้นยำอิหยังวะยำ
ยำขนมจีน
เออยำขนมจีน ปลาที่ตัว ปลา <laughs> อีพี่ว่าเห็นเป็นนัวมันคูงอย่านี่
คุยหายังซุกกูตั้งใจซ้ำนี่
เด็กหน่อยแห้งยังหน่อยๆอยู่ฮะผมสิหล่นนะ
โอ้ยผมเขาดกเป็นดกมึงบอกให้ใจคือเล็กหน่อยขยันซุก
บ่บีใช่ได้ บ่อยาก
มึงมาแสบไปบ่
อยากได้ก็บ่ทันได้ซิ
เอานางถือมั้งถือนี่
ให้น้ำตาลกับหมูหวานดิซิ หมูหวานก็หยำเบื้องซ้าย
เอา
หมูหวานแขวดอน
เขียวเขียวฮักมานั่ง
หักกับแขวร้อน
เขียวดอน
แขวมันร้อนหรือมันหัก
อ่ะ
ฮักได้หลอน
เอ้า
ฮัก
ไปตำยังคือหัก
เงิน
บ่คันมันหัก
มันร้อนออกเบิ่งเงาเหรอ
ออกเบิดเงาบ่มันสิได้ไปท้อนนะมันสิเจ็บปวดรวดร้าว
บ่แม่นดอกมันร้อนหั้นแหละ
มันร้อนหั่นแหละ
คันมันหักก็ถือกับปะมันจั่งหัก
ดื่มไป ขันมันฮักมันฮักออกประมาณครึ่ง
เออมันสิตำคันมันสิไปตำ
บ่ได้ค่ะ
น้ำตาลเปรี้ยวปากแล้ว
สุกแซ่บ
อร่อยอร่อยเลยนะให้น้ำตาลกินนะ
ให้น้ำตาลดิซิ ห้ามใส่น้ำตาลหลายเด้อ
ให้กูใส่น้ำตาลสุก
เอาซ่าอ่อนติเออตำโลดตำโลด
ข้าวใส่นี่เนาะ ข้าวใส่นี่ได้กว่า
เออเพราะว่าโคกจะน้อยเด้กระปุ่นก็ได้อัน
เออทราบก็ได้
อืม
โอ้ยน้ำเงี้ยน้อยเดียว
สุกยัง สุก
แล้วก็เอาใส่โคกน้ำ
คนคนคนให้มันเข้าเออ
ด้วยแล้วก็
คนให้มันเข้ากันเออ
แบ่งใส่โคกแล้วก็ตำ
จั่งซั้น
สองกระดาษ
ตำเอาแบ่งใส่โคกใส่อันนั้นในโคก
น้ำตาลบ่สอบบ่เนี่ย
ย้านมันบ่ทั่วกันหั้นนะ
สอบไหมน้ำตาล
น้ำลายแตกเลย
เอากระปรุงใหม่อีก
สาวสาวสาว เอายุบใส่โคกแล้วก็ตำเนี่ยเดี๋ยวหน่อยนะ
มีคนน้ำลายไหลนะ
ดาบเท่ากูอยู่ กูจนกูโทรหามึงกินกูน้ำลายเหี้ย แท้นี่ตัว
มีคนน้ำลายไหลนะ น้ำตาลบ่ได้กินบ่ล่ะข้าว บ่กินบ่ แซ่บเด้อเด้อบ่ลองมึงบ่
อีนางบ่เคยกินยังกิน
หมูเคยกินน้ำตาลไม่เคยกิน
อีนาง
ชิมเลยตาล
ซีบจากนั้นบ่ทันได้เอานี่นะ
ใส่ปลาแดกอีกแล้วก็มะนาวอีก
สุกมึงกับมันตำเองหนูเป็นหยังให้กูกินแน่
อ้าว
บ่เคยได้กินฝีมือออกสุกจักเทื่อได้ว่าไอ้ดิน
เว้าไปกูตำเรื่อยๆ
มันขี้ขลาด
เทื่อหน้าสิซื้ออันนั้นมากิน เสฉวน
กินอยู่หน้าอันบ่
โอ้มันเป็นว่าเอาสิเอามากินอยู่นะอันยากอุปกรณ์เนาะ ของเนาะ
มึงสิเอาอีหยังออกมาเอาซีมสุกซีม
ชิมเลย ตาลชิมเลยชิมได้โม
มึงซีมแล้วก็แล้วเด้อสุก
ชิมเบิ้ง
น้ำ
หัวที่นาที
สบายดีพ่อพี่น้องนะวะล่ะ
สวัสดีบ่พี่น้อง
มึงจะเอาใส่
ป้าป้าโทรศัพท์เอื่อยป้าป้าป้า
บ่ได้เอา
แล้วกับมึง
ปลาสิแขนยาวจักไป
เบิ้งเสียบมันกว่า อืม
อร่อยไหม
สุก
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดอะไรดี
นะ
ครับบ่
มือไหนแห้งเพชรกว่านี้เนาะ
กินน้ำกินน้ำไป
กินละ
มันกินแล้วมันแต่บ่สุก
มัน
แซ่บอยู่
ไม่เผ็ดหรอกกินได้
เอาอีหยังใส่
พอดี
บ่ดีบ่มาสู้คือขี้เดียดนี่
เอา
ขึ้นมา
กินอยู่นี่ได้บ่ฟังหน่อยได้ค่ะ
แบ่งที่ดู
มีน้ำตาลเอานี่ยุบ
ไปกินอยู่พุ่นนะกูว่า
มันจังบ่เผ็ด
เดี๋ยวเอาน้ำมาแบ่ง
อ๋อเป็นซุกโทรศัพท์แล้วก็ฝาดทิ้ง
ใจเย็นบ่บี
ฮ่าแต่ใหม่มันเนี่ยกดกู เนื้อหายแต่เนี่ยกดกู
สงขาดเด้อ ให้โหเห็นนั่นน้ำตาลเนาะส่งเงินขาดตูน
ส่วนขาแท้เถอะกางเกง
พ่อวะ
นี่นะ
เออพอละ
น้ำตาลเห็นยังหัวเนาะน้ำตาลเนาะ ส่งเงินขาดตูน
กางเกงขาดตูดซะด้วย
โนแม่นดอกซุก
เอาแม่นก็ได้ที่
ไปพวกเข็ดทุ่งห้ำเนาะ
มาปีใหม่
ต่าง
น้อง
มา
เกาะไว้
เนี่ยว
เลย
พี่ปี
บ่กินบ่ มาพี่น้องกิน
โอ้ยพี่ อีปีกินมาละ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
สู้กินให้มันหมดเลย หมด
พี่นี่เนาะมันกระเพาะเนาะ
อ่ะ
สู้กระโดดโดดตีโดดทุน
รสดอก
เอา
ทำนี่ระบุเนาะ
แซ่บๆ กินตอนยาวๆเลยตันอร่อย
มาแป๊บนึงนะ
ยุบใส่ปกตินั่นแซ่บตาล มันสินัว มันสิมัน
เขาจะกินเขาเรียกกินแต่เสร็จ
อ้าวฮะจะกินไปสิเด้
เนี่ยยิซิวกูคือว่ามันส่งกู
มื้อนะ
เอาอย่างกูชอบอ่ะกูชอบกระแป้ง
เป็นยัง
เนี่ยกูชอบอ่ะ เออ
มาพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพ่อพี่
กินตำส้ม
เออ
น้อง
มาเด้อลืมเอิญพ่อให้น้องมาแต่พิษกันกับ
คนบ่ครบเนาะค่าเฮ็ดอันนั้นอยู่
ลงห้ามบ่
อันครูจอย อ้ายบ๊อบบี้ อ้ายปีใหม่นะเด้อ
ตอนเมื่อเสียกิโลไทยเมื่อเตี้ยว
เย้สิได้คิดว่าไทยเมื่อเย่โอ้ยคือว่าแล้วกูสิเมื่อเด้
เล็กหน่อยบ่
เออกูมาให้กิน
เฮ็ดกินยังมากับ2 โมง
เอ้าก็เมื่อไอ้เด้
มึงจะเผาเมื่อ
เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนบ่มีไผเฮ็ดมีอีแม่คนเดียว คนเต็มอยู่นะ
แล้วไปสวดในปีเมื่อบอกกัน
อิหยัง เกี่ยวหยังกับกูอีก
คือมาแต่
สอกซับไปนี่ได้โด
มาแต่มาเอาได้คนเมื่อน้ำหนุนบักซุก
เกี่ยวหยังเนาะ
นะ
หน้าที่เปลี่ยนใช่ไหมอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะอิงน้ำตาล
เดี๋ยวเอาข้าวปุ้นไปให้เขากินอยู่ทางนั้นก่อนเด้อ
เวลากูมาหันได้กินแต่หน่อไม้บัดยาม
เอามาพี่
อันนั้นมาเห็นมื้อนะผัดกะเพราหมู
ไผ
จักได้ผัดอิหยังเสมอนะฮะ
เออ
อบหมูอบหมูนะ
โอ้ อบหมู
อบหมู 3,000 ปีเคยได้กินบ่
หมูมันอันนี้หมูมัน
เฒ่าพอกูอบ
หยาบหลาย
แต่อยาก
จนเปื่อย อ่ะแซ่บแซ่บแล้วอบ
ไปกันเด้อ เดี๋ยวเอาไปคนอยู่เตาเนาะพี่น้องตัวนี้ ไป
บอกเลยสถานที่ยังเอียงยังเนาะ
เรียกกันจะผูกเมื่อเท่ตัว
ตอนนี้เรากะมาฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ว่ากูเนี่ยเห็นอีว่าว่าบาทบ่ยาง
ว่าวันนี้เราเสร็จโรงห้ามเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคอกงัวได้นี่ เวลาฝนตกอันนี้เราจังสิบ่ได้อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
หัวจังสิได้อยู่ห่ม
งัวมันจังสิได้อยู่ร่ม
อันน้ำ
อ้ายปีใหม่เนาะอ้ายปีใหม่เบิดสองคนแล้วก็น้องอันครูจอย พ่อน้องน้ำตาลกับพ่อน้องก๊อฟ อ่ะกินตำข้าวปุ้นก่อน เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยวประมาณ3
มากระทินจ้องเอาไหม
มื้อเดียว เดี๋ยวเสร็จมื้อเด้อ
เอาอีกก่อนซิมก่อนเลยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ซิมมั้งค่ะ เป็นยังไง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่ ขอยังรักซิมคำสองคำ
<laughs> ดักซิม เฮ้ยจองหมักเห็นก่อน
จองมากระทินกินกับ
มือนะเป็ดมาเห็ดปีเลย
มื้ออื่นข่อยยังคิดอยู่ว่าสิเอาเป็ดมาขา
ทั่วเคลียร์ใส่เนาะ
มีแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียว
ตำข้าวปุ้น
ใส่บักทั่วใส่อัน
เจ๊บ่กินบ่
โอ้ยมือเดี๋ยวอยู่
บ่ ยุบเอา
ติดแต่มือเปื้อนเนาะ
ไปหลังมันก็เรื่องของน้อง
กินรส
คน
แซ่บบ่
ใส่หมวกลายไอ้พรมเนาะ
พอน้ำตาล
ไอ้พ่นพ่อน้ำตาลไอ้พรมหันหน้ามาแหน่ สวัสดีพ่อพี่น้อง คนนี้ไอ้เซย ไอ้เซยสายาของไอ้เซยก็คือแต่ยังน้อยบ่มักปากบ่มักปากบ่เอื้อใจ
ตะกี้บ่ได้ซื้อเซยดอก
บ่ได้ซื้อเซยว่าตอนตะกี้
บ่ปากมันหู
<laughs> แต่ก่อนซื้อสมชาย บ่ปากว่า
ข้าน้อย
ซายหน่อย พ่อน้องก๊อบน้องก๊อบ ก๊อบมาอยู่บ่
เข้าได้ก็ได้เคยก็ได้สิ
มาอยู่บ้าน
อ๋อ
ตั้งชื่อเสยให้เลยเสยเลยนอนอยู่
เซยบอกเซยมันบ่ดื้อมันหูตะกี้มันเซยอยู่
พอเข้าได้ตั้งชื่อมันเสยได้เลยเสยเลย
มันจะเผาเออ
หม้องนี้แหล้วเนาะเถียงเก่าเนาะตอนใหม่เนาะก็จ้ะเนาะ
มากินมาอัน
บ่อนนี้เป็นหม้องเถียงเก่าไปใหม่เนาะ
เอ้ามาอัน
อันบ่กินมาอัน
บ่
ตากล้องนะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าที่ตากล้องมาสองมื้อแล้ว
<laughs> แซ่บอยู่บ่กะจ้ะตำข้าวปุ้น
แซ่บชมอยู่ไหน
มันไม่แบบทั่วเนาะ ห้ามหมกทั่วห้ามยังไง หงใส่จักหน่อยหนึ่ง
แล้วง่วงจริงๆเขา
ปล่อยมาหาอันงัวเฮาอิ่มแล้วนะ
อ่ะ สมไม้หนูเจือกเถืองชุดข้อ
ข้อยยัง ข้อยกินสองคำแซ่บอยู่ดอก
อิ่มตามยันบ่อิ่มมันอิ่มอยู่บ่
อิ่มบักได้หลาย
บ่ต้องสมสั้นใส่น้ำตาลสมตะกระป่น
น้ำตาลกับนิวโอ้มาเจอกันมื้อนี้ขอแบบ <laughs> เสียงสิระเบิดโอ้ยไผยอมไผ
แล้วก็ไม่ออกมาวะ
ไปเด่นเพื่อน ไปน้ำ
หมักแต้มบ่
บ่
น้ำ
วิวัน
โอ้สายปาน
สายปาน
ไข่ดองมันยังหูเนาะ
ที่ผมสายปาน อยู่
เออปีสิว่าสุฟังมันสิขึ้นเตียง
ไผ
กอบ
เป็นจังได
มันขึ้นบ่ได้มันโตใหญ่แล้วมันตกขาเต็งมาเกือบมาตาย
มาหน่อยบ่ โอ้
ขาไปเต็งหมา
ขาซื่อๆยังโตได้เนาะ
โต
ตาย
เดี๋ยวเอากรอบ
เนาะก็
การ
ตอนนี้เราก็กินเบิดได้แล้วพี่น้องเกลี้ยงกระตาดด้วยฝีมือว่าปีเนาะจนเบิด แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามว่าปีเด้อแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย